หลังจากที่เลิกรากันไปแล้ว คุณกับเขาจะกลับมาคบกันอีกใช่หรือไม่ การเลิกรากันไปไม่ได้แปลว่า เลิกความผูกพันหรือเลิกคิดถึงกันนะคะ หากคุณและเขายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีความรู้สึกที่ห่วงใย มีความหวังเล็กๆว่าความรักที่จบไป จะยังคงเหลือความผูกพันต่อกัน และบางครั้งอาจจะหวนกลับมารักกันได้อีกครั้ง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ หากใครตกอยู่ในสถานการณ์ความรักแบบนี้ ให้พี่ไพ่เดอะสตาร์ช่วยทำนายนะคะว่าคุณกับเขาจะกลับมาคบกันอีกครั้งใช่หรือไม่ มาดูความรักครั้งนี้ของคุณค่ะ มาดูไปพร้อมกันค่ะ Seven of Wands Five of Pentacles The Devil โดยภาพรวมไพ่ได้บอกว่า อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ ว่าคุณทั้งคู่อาจจะได้กลับมาหากันอีกครั้ง แต่ก็ค่อนข้างมีความท้าทายค่ะ เพราะว่าคุณทั้งสองมีความขัดแย้ง คุณทั้งสองต้องต่อสู้กับความคิดเห็นของคนรอบข้างค่ะ ความคิดเห็นที่แตกต่างกันในความสัมพันธ์ ที่คุณต้องพยายามอย่างหนักเพื่อให้ความสัมพันธ์กลับมา โอกาสอาจจะมีอยู่บ้าง แต่ต้องแลกด้วยความมุ่งมั่นความกล้าหาญที่จะต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แต่หากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นฝ่ายยอม ที่จะก้าวเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ และต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นฝ่ายยอมค่ะ เมื่อต้องห่างกันคุณทั้งคู่จะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกคิดถึงและก็รู้สึกถึงความผูกพันที่มีต่อกัน อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขา ที่เฝ้าคำนึงถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาค่ะทำให้ยังไม่สามารถตัดใจจากกันได้ แต่คุณเองก็ต้องชั่งใจนะคะว่า ถ้ากลับมาอีกครั้งความสัมพันธ์จะเป็นความรักที่แท้จริง หรือเป็นเพราะว่าความเหงาความเคยชินที่มีเขาอยู่ เพราะว่าถ้าหากกลับมาแล้วคุณทั้งคู่ไม่ได้คุยกันชัดเจน หรือไม่ได้มีความคิดที่จะมีความจริงจังต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันก็จะวนกลับไปในลักษณะเดิมอีกครั้งค่ะ มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบเดิมๆเหมือนที่เคยเป็นมา แล้วก็ตามมาด้วยปัญหาต่างๆ เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่ต้องพูดคุยกันอย่างเปิดใจนะคะ และมีความจริงใจต่อกัน ถ้าหากจะกลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้ง แม่หญิงขออวยพรให้คุณทั้งคู่ผ่านพ้นกับปัญหาในครั้งนี้ และพบเจอแต่ความสุขสมหวัง แต่ถ้ากลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีที่มั่นคง และจริงใจต่อกันนะคะ ขออวยพรให้คุณลูกดวง มีความสุขสมหวังในความรักค่ะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ และคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายในครั้งนี้ด้วยค่ะ